สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าให้คุณยายบุญหลายนะคะ วันนี้มาไกลหน่อยนะคะ แต่หญ้าสวยมากเลยค่ะ เกี่ยวเดือนนึงก็ไม่หมดนะคะ นี่นะคะ พื้นที่เกี่ยวหญ้า หญ้าสวยมากเลยค่ะ ใบใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้มาหากินในเมืองนะคะ ก็ดีใจแทนคุณยายบุญหลายนะคะ ก็ได้มาเกี่ยวหญ้าสวยๆให้ยายบุญหลายได้กินนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ก็ได้เวลาเอาคุณยายมาผูกแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้อบอ้าวนะคะ ร้อนมากๆนะคะ แต่ไม่มีแดดค่ะ วันนี้ก็รีบเอาคุณยายมาผูกเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแดดนะคะ เดี๋ยวขอผูกคุณยายแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้มัดคุณยายเลยค่ะ อ้าวอ้าวตกตกล้มล้ม ขาดูยาย ลุกขา โอ้ย เดี๋ยวก็ผูกคุณยายบุญหลายเสร็จก็ แม่ควานก็จะไปธุระต่อนะคะจะไปดูหญ้าเนเปียต่อ ก็อยากจะเปลี่ยนอาหารให้คุณยายบุญหลายนะคะกินแต่เดิมๆก็จำเจนะคะ การมะพร้าวเมื่อเช้าเขาก็เอามาลงให้รถหนึ่งนะคะ เพราะว่า เขาเคยเอามาลงให้แล้วรถหนึ่งแม่ควาน วิ่งตามตูดเข้ามา เขาจะเอาไปทิ้งพอดีแม่ควานก็เลยบอกให้เขาเอามาลงให้รถหนึ่ง ก็ พอเขาเอามาลงให้แม่ควานก็มี น้ำใจเล็กๆน้อยๆซื้อน้ำซื้ออะไรให้เขากินนะคะเขาก็เลยอยากเอามาลงให้อีก พอเมื่อเช้านี้เขาก็เอามาลงให้แม่ควานอีกนะคะ ก็จะเป็นวันพุธหน้าเขาจะเอามาลงให้อีกคุณยายบุญหลายก็จะได้กิน การมะพร้าวทุกวันทุกอาทิตย์นะคะ เขาก็จะได้เปลี่ยนอาหาร เมื่อเช้าไปเกี่ยวหญ้าใบข้าวมาก็ สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยว แม่ควานก็จะได้ให้แม่ได้ดูนะคะว่าหญ้าใบข้าว สวยมากนะคะ เมื่อเช้าแม่ควานไปเกี่ยว หญ้าใบข้าวก็ไปไกลมากเลยนะคะ อยากให้คุณยายบุญหลายเขาได้กินนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้กับแม่ควานนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กับแม่ควานทุกๆคลิปทุกๆวัน แล้วก็แม่ๆท่านใดที่เข้ามาชมคลิปให้กับช่องพังบุญหลายแล้วที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังพังบุญหลายก็ขอให้แม่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ควาน ด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดเราก็จะสู้ไปด้วยกันค่ะ ถึงจะโควิดแม่ควานก็ไม่ยอมให้คุณยายบุญหลายได้ อดนะคะก็ให้เขาจะได้กินหญ้าได้เต็มอิ่มนะคะ พรุ่งนี้แล้วคุณยายบุญหลายก็จะเดินจะได้เจอกับ เจ้าของตัวจริงแล้วนะคะ คุณพ่อก็จะลงมาเยี่ยมแม่ควานนะคะ คุณพ่อก็นานแล้วไม่ได้ลงมาหาคุณยายบุญหลายก็หลายปีแล้วนะคะ พอดีหลานจะลงมาเที่ยวด้วยค่ะก็เลย ได้โอกาสคุณพ่อก็เลยจะลงแวะมาเยี่ยมกับคุณยายบุญหลายนะคะมาเยี่ยมหลานชายด้วย ว่าแม่ควานกับลูกชายอยู่กินกันยังไงนะคะ แล้วมาดูคุณยายบุญหลายด้วยว่า คุณยายอ้วนดีหรือเปล่า คุณยายบุญหลายก็จะได้เจอ ควานตัวจริงแล้วนะคะควานควานที่แท้จริงของคุณยายบุญหลายคือคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็จะเอาข้าวสารมาให้ด้วยนะคะ สีข้าวสารมาไว้ให้แม่ควานด้วย พอดีมีรถส่วนตัวมาก็เลยได้โอกาสมาเยี่ยม แม่ควานกับหลานชายนะคะแล้วก็คุณยายบุญหลาย พรุ่งนี้เช้าก็มาถึงแล้วเพราะว่าจะออกคืนนี้นะคะ จะออกตอนเย็นค่ะออกมาตอนเย็น ค่ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามาให้กับแม่ควานนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคุณยายบุญหลายด้วยนะคะติดตามไปทุกๆคลิปนะคะ คุณยายบุญหลายจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆจะได้มีรายได้จากยูทูบเบอร์นะคะ แม่ควานก็จะไปหาหญ้าเนเปียไว้ให้คุณยายบุญหลาย จะไปดูก่อนว่ามีหญ้าเนเปียไหมก็อยากจะเปลี่ยนหญ้าให้เขากิน ช่วงนี้คุณยายบุญหลายก็ได้กินอาหารบ่อยนะคะ แล้วก็แม่ควานก็จะไลฟ์สดขายอาหาร วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะก็ขอให้แม่ๆเข้ามาอุดหนุนช่วยอาหารด้วยนะคะก็จะไลฟ์อยู่หลายเชือกเหมือนกันนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ ก็ช่องน้องใหม่เป็นคนไลฟ์นะคะ แม่ควานไลฟ์สดขายอาหารก็พอได้ค่ากับข้าวไปในแต่ละอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้แม่ๆช่วยมาอุดหนุนอาหารให้กับคุณยายบุญหลายแล้วก็แม่ควานด้วยนะคะแล้วก็พังน้องใหม่ก็จะมีพังแก้วตาด้วยนะคะกำไลทอง ก็จะช่วยกันลงทุนนะคะก็จะได้แบ่งเบากัน ช่วยๆกันพอได้ค่ากับข้าวนะคะค่าน้ำมันไปเกี่ยวหญ้า ค่าอยู่ค่ากินในแต่ละอาทิตย์นะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูหญ้าคุณยายบุญหลายนะคะ